ครับสวัสดีนะครับผม FC ทุกท่านทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามารีวิว เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมพระราชมงคลวชราจารย์นะครับผมหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับผม วัดห้วยด้วนตำบลทานทหารนะครับผมอำเภอหนองบัวจังหวัด นครสวรรค์ตั้งตั้งนะไม่มีกระดิ่งก็ต้องนะฮะตั้งตั้งตั้งนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชม 8 เนื้อด้วยกันนะครับผมเป็นเนื้อล่างๆนะครับผมที่ ใครๆหลายคนก็อาจจะชื่นชอบนะครับผมและใครหลายคนก็อาจจะ มีเก็บแล้วนะครับผมสำหรับเนื้อล่างๆนะครับผม นะครับก็จะพามารีวิวให้ชมกันนะครับผมสำหรับเนื้อล่างๆเนี่ยนะครับผมมันน่าเก็บน่าสะสมไหมนะครับผม หรือ มีราคาสูงไหมนะครับผมนะครับก็ สมกับราคาที่เราเสียไปหรือเปล่านะครับผมแต่ กันไหนเลยนะครับผมจะสำคัญเท่ากับได้ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อนะครับผมนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับผมก็จะพามารีวิวนะครับผมพามา แนะนำนะครับผมเนื้อล่างๆนะครับผมเพื่อเป็นการศึกษานะครับเช่าหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลยนะครับกล่องแรกนะครับผม นะฮะ ได้กล่องมาอย่างนี้ เคาะก่อนฮะเคาะก่อน <laughs> เคาะก่อนนะครับผมโอเคครับผมมาเปิดกันเลยครับผมเปิดมาเป็น นี่ครับเนื้อ ทองเหลืองลงยาจีวรรายการที่ 15.5 นะครับผมนี่ครับ นี่ครับ มาดูความสวยสดงดงามของเนื้อนี้กันนะครับผมนี่เลยนะครับผมนี่ นะครับ นี่นะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับผม นี่ขนาดเนื้อล่างๆนะเขายังทำได้สวยขนาดนี้นะครับผม เนื้อบนๆนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมขอบตัดเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะต่อโค้ด เป็นโค้ด พัดยศนะครับผม2ตำแหน่งนะครับจำไว้ให้ดีเลยนะครับผมของ เหรียญลงยาจีวรของเนื้อทองเหลืองแบบนี้ต่อโค้ด2ฝั่งแบบนี้นะครับผมแล้วก็ มี run number ตรงนี้ตรงกลางนะครับผมนี่เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญไข่นะครับผมนี่เลยนะครับ นี่ก็พามารับชมกันนะครับผมสำหรับ เหรียญแรกนะครับผมนี่เลยโอ้โห เหรียญมีชีวิตจริงๆครับผม เหมือน หน้าเหมือนเจริญพรบนเจริญพรล่างเลยนะเนี่ยใครทันไม่ทันเก็บ รุ่นนั้นก็เนี่ยแนะนำเก็บรุ่นนี้เลยนะครับผม นะครับเจริญพรบนเจริญพรล่างขนาดเนื้อตั้งล่างยังราคาไปแรงนะครับผมอันนี้เพิ่งเป็นการเริ่มต้นนะครับผมของ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมอนาคต เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนี่เลยเกษาโอ้โหชัดๆแบบนี้นะฮะ ไม่ต้องลงกล้องก็สวยครับผมบอกได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผม นะต่อไป ขออภัยฮะเนี่ยจะหล่นนะ เคาะอีกแล้วครับท่านนะเคาะก่อนเคาะก่อน เคาะก่อนต้องเคาะก่อนนะ ไม่รู้เห็นเขาเคาะกันก็เลยเคาะตามนะครับผมมาเปิดมาปึ๊บนี่นะ คู่กันเลยครับผมสองเหรียญนี้นะครับ เนี่ย สองเหรียญนี้นะครับ มาคู่กันนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญลูกไข่นี่เป็นเหรียญเสมานะครับผม รายการที่ 15.1 นะครับผมนี่ฮะ 15.1 แกะดีไหมแกะดีแกะเลยแกะครับแกะ นี่นะครับ 15.1 เป็นเหรียญทรงเสมาครับผมนะฮะดูตำหนิดูลายเส้นดูเส้นวิ่งดีๆนะเนี่ย เดี๋ยวมีแยกบล็อกออกมาก็ จะลองจากกันนะฮะ หากันให้ควักนะครับผม นะครับจำนวนการจัดสร้างเยอะขนาดนี้ผมว่าบล็อกในการปั๊มน่าจะไม่มีแค่บล็อก2บล็อกแน่นอนนะครับผม นะครับ ถ้ามาลง detail ลงรายละเอียดแยกบล็อกอีกทีนึงเนี่ยผมว่า น่าจะนะครับตามหาตามเก็บกันนะครับผมนี่เป็นเหรียญเสมานะครับ ทองทิพย์ลงยาจีวรนี่ขอบตัดแบบนี้นะครับผมด้านหลัง นี่นะครับจะตอกเหมือนกันกับเหรียญไข่เลยนะครับตอกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผมรันเลขตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับนี่ โอ้โหสวยครับสวยครับนะฮะ เนื้อล่างๆใครพอมีทุนทรัพย์นะครับผมสามารถเก็บได้ก็เก็บนะครับผม นะครับเอาไปขึ้นคอนะครับผมเพราะว่าเป็น วาระดีพิธีดีนะครับผมสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม นะครับผม นะถ้าใครจะ เห็นเนื้อล่างๆมันไม่สำคัญนะฮะอยากให้ราคามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไม่อยากเก็บอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูอนาคตครับผมนะครับ อนาคต มีสิทธิ์แน่นอนนะฮะสำหรับเรื่องนี้รุ่นนี้นะครับผม นะครับนามว่าเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม นะ ราคาของอาจารย์ป๋องเนี่ยเริ่มต้นก็เบาๆนะครับผมไปเบาๆไปเบาๆนะครับผม พอนานๆไปราคาสูงนะครับผมสังเกตหลายๆรุ่นนะครับผม แต่บางรุ่นเนี่ยราคาเปิดตัวเนี่ยโอ้โหนะฮะ เป็นพัน 2,000 3,000อนาคตมา ไม่อนาคตนะฮะ ระยะสั้นๆเนี่ยประมาณ 2-3-4 เดือนราคาร่วงครับผมนะครับ มันเป็นกลไกทางตลาดนะครับผมเนี่ย มาดูเหรียญต่อไปกันเลยครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะนี่เนื้อหนึ่งนะครับ เบาหวิวอย่างกับนุ่นเลย นะครับเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับผมหน้ากาก ทองทิพย์นะครับผมนี่ เป็นอีกหนึ่งเนื้อที่น่าเก็บนะครับบล็อกดูบล็อกครับผม นี่นะครับ นะครับดูตำหนิอะไรกันไว้ให้ดีๆนะเนี่ยสวยสดงดงามนะครับผม รายการที่ 19.2 นะครับ โค้ดจะตอกตรงนี้1โค้ดนะครับผมแล้วก็รัน เลข number ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับผมนะ โอเคต่อไปนะครับผมมาดูเหรียญต่อไปกันเลยนะครับ ต้องขอรวดรัดตัดตอนหน่อยนะครับเพราะว่าเหรียญเยอะนะครับผม นะครับเดี๋ยวจะใช้เวลาเยอะนะครับเหรียญต่อไปครับผม ก็เป็นเนื้อปีกเครื่องบินเหมือนกันแต่อันนี้เป็นทรงสีมานะครับ นี่ สวยงามครับผมนะครับเนื้อปีกเครื่องบินหน้ากากทองทิพย์นะครับ รายการที่ 19.1 นะครับโค้ดจะตอกอยู่โค้ดพัดยศเนี่ยจะตอก1โค้ดนะครับผมแล้วก็ run number ตรงนี้นะครับนี่ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งเนื้อนะครับผม ครับผมมาดูต่อไปเลยครับผมขอนิดนึงนะ เผื่อได้เนื้อเงิน <laughs> เปิดมาเป็นนี่ครับ เป็นเนื้อทองทิพย์หน้ากากทองแดงครับผมนะ รายการที่ 14.1 นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้นะครับ นี่โอ้ เป็นอีกเนื้อหนึ่งนะที่น่าเก็บนะครับผมนี่ เป็นทรงเสมานะครับผม ขอบตัดเป็นแบบนี้ด้านหลังเหมือนกันโค้ดสังเกตไหมฮะโค้ดจะแต่ละเนื้อเนี่ยจะตอกคนละที่เลยนะครับผม สำหรับเนื้อนี้ก็จะตอกฝั่งนี้นะครับโค้ดพัดจดจะตอกฝั่งขวานะครับผมเลข run number จะตอกตรงนี้นะครับผม เนี่ยนะเพื่อแยกเนื้อแยก ตำหนิให้ชัดเจนนะครับผมนะครับการปลอมในอนาคตนะครับ นี่เลยนี่เห็นเนี่ยมีติ่งนี่เดี๋ยว ตรงรอลิงฮะเลื่อนเนี่ยโอ้โหฮะ นี่ครับ มีติ่งนี้นิดนึงนะครับผม นี่ครับผ่านไปสำหรับ อีกเนื้อหนึ่งนะครับผมนี่ ก็สามารถเช่าหากันได้นะครับผมราคาไม่แรงเท่าไหร่นะครับ สำหรับเนื้อล่างๆอ่ะมาต่อไปเลยนะฮะ นะครับอีกเนื้อหนึ่งนะครับผม นี่ครับเป็นทรงไข่นะครับ นี่ครับมันก็จะมาคู่แบบนี้นะ จะมาคู่แบบนี้เลยนะครับ เป็นทรงไข่นะครับผมขออนุญาตไม่แกะแล้วกันนะฮะ เขาซีลมาดีแล้วนี่โอ้นะครับสวยครับ สวยนะครับนี่ เป็นอีกหนึ่งเนื้อที่น่าเก็บนะครับรายการที่ 14.2 นะครับผม เลขโค้ดจะตอกนี่ฝั่งขวาบนจะเป็น โค้ดพัดยศฝั่งซ้ายจะเป็น run number นะครับผมนี่นะครับ นี่เลยนะครับ ก็สังเกตกันไว้นะครับผมสำหรับ ใครที่เก็บเนื้อไหนก็นะจะได้ ดูโค้ดดูอะไรได้ถูกต้องนะครับนี่ ดูครับ นะครับ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งเนื้อนะครับผมสำหรับเนื้อต่อไปนี่นะฮะ อีกหนึ่งเนื้อมาเลยปึ๊บ นะครับ ส่วนใหญ่เป็นงานหน้ากากนะครับผมเนี่ย เนื้อทองแดงนะครับผมน้องทองแดงเคยได้ยินคำว่าทองแดงก็แพงได้ไหมครับ <laughs> นะฮะ เดี๋ยวมีแพงแน่นอนนะครับผม เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับรายการที่ 18.2 นะครับ นี่แกะให้ดูกันเลยนะครับ เป็นรูปทรงไข่นะครับผมทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับนี่ สวยๆแบบนี้นะครับผม นะฮะ โอ้ เป็นอีกหนึ่งเนื้อที่สวยนะครับลองดูเส้นสายที่วิ่งเนี่ยเป็นตำหนิของเขานะครับผมเนี่ย นะครับ ดูขอบตัดแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะต่อโค้ดฝั่งขวานะครับผม run number ฝั่งซ้ายนะครับ นี่โหสวยๆครับผมนะฮะ นี่เลย สำหรับโค้ดนะครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับผมที่ น่าเก็บน่าสะสมนะครับสำหรับเนื้อล่างๆนะครับ รายการที่ 18.2 นะครับผม ต่อไปนะครับผมสุดท้ายท้ายสุด จะเป็นอะไรไปไม่ได้ ใครมา เสมาก็ต้องมาครับผมสำหรับ เนื้อทองแดงหน้ากากนะครับ นี่นะครับ จมูกร้อยแน่นอนนะฮะ ผมหาเช่ามานี่ถ้าไม่ร้อยไม่เอามานะครับ <laughs> นะนี่ นะครับ สวยครับเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับ ทรงเสมานะครับ ด้านหลังก็เขียนว่ารายการที่ 18.1 นะครับผม อ่ะแกะให้ชมใกล้ๆกันเลยนะ เราจะไม่เห็นความงามนะครับนี่เลยนะครับ โค้ดจะตอกอยู่ฝั่งขวานะครับผมส่วนเลข run number อยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมนี่ เลื่อนสมณศักดิ์เนื้อล่างๆทางของใครหลายๆคนนะครับผม แล้วก็เป็นทางของผมด้วยนะฮะ สำหรับคนงบน้อยนะครับผม นี่ครับ เนื้อล่างๆแต่รายละเอียดอย่างกับเนื้อบนนะครับเนี่ย นะครับไม่เก็บได้ยังไงครับผมนี่ นะฮะ นี่เลย ก็พามาให้รับชมกันนะครับผม นะครับ ก็เป็นการศึกษานะครับผมนะฮะ นี่นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเนื้อล่างๆนะครับผมที่ ได้เก็บได้สะสมมานะครับผมก็เป็นการศึกษานะครับผม วัตถุมงคลนะครับยุคใหม่ยุคสมัยนี้ของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม นี่เลยผมก็มาพามาให้รับชมกันนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ฝากทุกคนด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมถ้ามีเหรียญใหม่ๆรุ่นใหม่ๆออกมานะครับผมก็จะพามารีวิวให้รับชมกันนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้บุญบารมีหลวงพ่อนะครับผมช่วยปกปักรักษาคุ้มภัยศิษยานุศิษย์ทุกท่านทุกคนนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัย พ้นภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงขอให้รวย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 เฮงๆครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ